อันนี้จะเป็นดอกสีเหลือง แต่เราไม่รู้ชื่อหรอกนะคะว่าเป็นดอกอะไร เต็มไปหมดเลย มันมีปนดอก อ๋อ ปนดอกเดซี่ด้วย นะคะ สวยมากๆเลย ถ้าคนที่ชอบแบบธรรมชาตินะคะ จะเห็นแล้วแบบ จะมีความสุขเหมือนเราอะ เพราะเรานี่ชอบแบบธรรมชาติ ดูแล้วสบายตาดี แต่ว่าไม่รู้เป็นดอกอะไรนะคะเพื่อนๆ เหมือนดอกจำปีบ้านเราเลยอะ มันเหมือนดอกจำปีบ้านเราเลยเนาะ เนี่ย ต้นนี้สีเหลือง